สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศเนาะที่เชื่อมนะคะระหว่างพระเจ้าสถานฟ้านะคะที่กำลัง
อ๋อมันมีผุด้วย
สร้างประดิษฐานอยู่นะคะ เชื่อมต่อไปยัง
อันนั้นต้นอะไรคะผลแดง
ปราสาทของท่านเจ้าอาวาสเก่านะคะ
ๆอืม
โดยตรงนี้นะคะตัวส้มเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะ
มันเหมือน ผลกระเจี๊ยบหรืออะไรสักอย่างแต่ก็ไม่ใช่
พอดีว่ามีพี่พยาบาลนะคะ มาบอกบุญนะคะ แล้วก็ชวนนะคะให้มาช่วยหล่อพระกันนะคะ เพื่อจะได้เอาไปประดิษฐานด้านบนนะคะ โดยที่นะคะจำนวนพระที่หล่อเนาะก็จะมีทั้งหมดนะคะ 84,000 องค์นะคะ จะบอกว่า บรรยากาศภายรอบนะคะ นอกวัดคือร่มรื่นมากเลยค่ะ อากาศปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นโชคดีมาก เพราะว่า อยู่ตรงกับช่วงวันแม่นะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่เดินทางพาพ่อแม่นะคะ พาปู่ย่าตายายเนาะเหมือนมากราบไหว้พระต่างๆนะคะ แล้วก็มาเจอกันณที่แห่งนี้นะคะ ก็ได้มาช่วยกันหล่อพระนะคะ มีทั้งพี่ที่มาจากทางร้อยเอ็ดก็มีนะคะ ทางร้อยเอ็ดทางวาปีนะคะ แล้วก็จากชัยภูมิก็มีนะคะ โดยตัววัดนี้ที่ พี่พยาบาลพาส้มไปนะคะ ก็ อยู่ที่อำเภอพยัคฆ์นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายภาพด้านหน้านะคะ เพราะว่าตอนไปก็คือไปแบบไม่ค่อยรู้อะไรอะค่ะ ก็คือ พี่มาบอกปุณว่าปะไปหล่อพระด้วยกันไหม ใจเราก็เลยคิดว่า